สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านเข้า Discord ของตัวเองนะครับบนมือถือเนี่ยให้แก้ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป Discord บนเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นกดไปที่เข้าสู่ระบบครับผม แล้วก็ในส่วนของช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้เราใส่อีเมลที่ผูกกับบัญชี Discord หรือว่าเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี Discord ลงไปนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อย ให้กดที่คำว่าลืมรหัสผ่านเหรอตรงนี้นะครับ หรือ forget password และเขาจะส่งวิธีการกู้รหัสผ่านของเรานะครับ ไปที่อีเมลที่เราผูกไว้ หรือเบอร์โทรที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็กดตกลงไปได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆมาเช็คตัว SMS ข้อความนะครับ หรือ Gmail ที่ผูกกับบัญชี Discord เมื่อกี้ได้เลยครับผม เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับคำขอรหัสรีเซ็ตตรงนี้นะครับของ Discord ถ้าเกิดของใครเนี่ยตรงนี้ไม่มีนะ ให้ลองกดไปที่เมนูขีดๆตรงนี้ดูครับผม แล้วก็เลื่อนมาในส่วนของจดหมายขยะนะครับ เผื่อบางทีเนี่ยมันจะมาอยู่ในส่วนของช่องตรงนี้ และเมื่อเพื่อนๆเจอแล้วก็กดเข้ามาได้เลย จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ กดไปที่ปุ่ม Reset Password สีม่วงๆตรงนี้ แล้วก็เปิดด้วยเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนี้แบบเดียวกับของผมแล้วนะ ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการลงไปได้เลยครับผมในส่วนของช่องนี้ โดยที่รหัสผ่านใหม่เนี่ยผมแนะนำอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะครับ เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ ผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้บนหน้าจอตรงนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลย เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ปุ่มสีม่วงทางด้านล่างครับผม เปลี่ยนรหัสผ่าน ถ้ารหัสของเราใช้ได้นะครับ เขาจะขึ้นว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ออกจากหน้านี้แล้วเปิดแอป Discord เมื่อกี้ขึ้นมาได้เลย จากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะครับ กรอกอีเมลหรือว่าเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี Discord และใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งเมื่อกี้เข้าไปได้เลยครับผม เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการกู้รหัสผ่านหรือว่าคนที่ลืมรหัสผ่านลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูใครตั้งรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ตัวใหญ่หรือเติมตัวเลขเข้าไปทางด้านซ้าย 2 ตัวนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ